บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาไป ชมบรรยากาศสวยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ บรรยากาศสวยมากนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศสวยๆก็ เอาคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ พวกผมด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ สวนทุเรียนเต็มเลยนะ ในระหว่างการเดินทางครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยมาก
และสำลีสักหน่อยผมเอาน้ำมัน
แล้วก็ยาหม่องอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนน้ำมันไปแล้ว
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านบนนะครับท่านผู้ชม
ถางเนี่ยนะอ้นนะ แล้วก็เอาตรงนี้ แล้วก็ฝัง หลัก
ตามไปเลยครับ
ฝังหลักดึงหนังเข้าหลักให้ดีนะ
ดึงน้ำมาติด
แล้วก็ถางให้ดี ใส่หลักแล้วก็ดึงหนัง ถางให้ดี
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ข้างในครับท่านผู้ชม วันนี้วันทำงานนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไป ติดตามดูนะครับว่า บรรยากาศของเราจะ สวยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม กำลังเดิน เท้าไปนะครับ คือลาดตระเวนไปดูเส้นทางครับท่านผู้ชม ป่านี้อุดมสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชม อยู่บนยอดเขาสูงมากครับ <coughs> ตรงที่พี่ๆทหารพรานอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ เป็นเส้นทางที่ลำบากมากครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ทหารไทยแล้วก็ทหารพรานด้วยนะครับท่านผู้ชม ลมเย็นสบาย ลมเย็นมากครับท่านผู้ชมคือ ป่าคือเขียว เราตามไปดูกันต่อ เย็น ป่าดิบชื้นนะครับท่านผู้ชมเป็นป่าดิบชื้น อันนี้คืออะไรครับพี่
ป้อม
เป็นกระท่อมร้างใช่ไหม อ๋อ
ป้อมเวรป้อมยาม
อ๋อป้อมยาม ก็คือมากับพี่ๆทหารพรานครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ถึง ยอดเขาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็เอาเรียกเครื่องเลย ไม่ใช่เรียกเครื่องเป็นสัญญาณผมไปอยู่แล้วเลย
อันนี้คือเป็น น่าจะเป็นพม่าเขาสร้างไว้นะครับท่านผู้ชม ก็คือพระพุทธรูป แล้วก็อันนี้ครับ เจดีย์ เป็นเจดีย์นะครับท่านผู้ชม เจดีย์พม่าสร้างใช่ไหมพี่ พม่าเขาสร้างไว้ใช่ไหม
อันนี้พม่าสร้างหรือ พม่าสร้างไว้
พม่าสร้างไว้
บอกมา สร้างไปนานแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม
ปีแล้ว
พม่าเขาสร้างไว้ครับท่านผู้ชม
พม่า เป็นคนสร้าง
เก่าแล้วครับ ท่านผู้ชมก็ น่าจะเป็นพม่าสร้างไว้นะครับ เป็นพระพุทธรูปที่แกะด้วยไม้นะครับท่านผู้ชมนะ คือแกะด้วยไม้นะครับท่านผู้ชมคือพม่าเขาสร้างไว้ นะครับ แต่ก่อนก็คือพม่าเขาขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ครับท่านผู้ชม นะครับเป็นเจดีย์ครับ ก็คือตอนนี้คือพม่าเขาน่าจะได้ลงไปแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เจดีย์ ต้นไม้ใหญ่มากครับท่านผู้ชม คืออยู่บนยอดเขานะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ นี่ครับ คือตรงนี้คือพม่าเขาเคยมาอยู่นะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศ คือตอนนี้ก็ปล่อยรกร้างไปแล้วครับคือพม่าเขาลงจากเขาไปแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็คือเป็น ที่พักพิงเก่านะครับโอเคครับ ตอนนี้คือเราก็ได้สำรวจเส้นทางครับท่านผู้ชมก็ มากับพี่ๆนะครับ พี่ๆทหารนะครับโอเค วันนี้เราไปไหนครับแต่วันนี้เรามาสำรวจเส้นทางใช่ไหม
สำรวจเส้นทางครับ
อ๋อคือเรามาสำรวจเส้นทางครับท่านผู้ชมคือเรามาทำงานนะครับท่านผู้ชม
รู้แล้ว
คือเรามาทำงานนะครับท่านผู้ชม
เอาใหม่ครับพี่
นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่มากครับ น่าจะเป็นกระต๊อบร้างของพม่านะครับท่านผู้ชมตัวนี้ กระต๊อบร้างครับ คือ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชม วันนี้วันทำงานครับ ทำงานกับพี่ๆทหารพรานนะครับท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยแล้วก็ทหารพรานด้วยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ สุดเขตประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมก็ มาสำรวจเส้นทางครับท่านผู้ชมก็ ใครที่รับชมอยู่ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราก็ มาสำรวจเส้นทาง ตามตะเข็บชายแดนนะครับท่านผู้ชม ก็ทหารไทยเราก็ มีหน้าที่ รักษาประเทศชาตินะครับท่านผู้ชม นี่ก็ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากครับเราก็ได้อนุรักษ์พื้นป่านี้ไว้นะครับเพื่อให้ลูกหลานเราก็ได้ชมบรรยากาศที่ สวยงามนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือมาทำงานครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราตามไปต่อนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ เดินสำรวจเส้นทางมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ ใครที่ชมอยู่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ทหารไทยแล้วก็ทหารพรานด้วยนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นทหารที่แบบเสียสละนะครับ เสียสละเพื่อประชาชนนะครับท่านผู้ชม ก็เขาได้ทำ เต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ตรง จุดชมวิวนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยมากครับท่านผู้ชม เนี่ย ก็บรรยากาศสวยมากนะครับ บรรยากาศสวยมากท่านผู้ชม ก็ บรรยากาศสวยมาก ใครที่เข้ามาชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ ผมจะได้ ถ่ายคลิป ใหม่ๆสวยๆให้ดูนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย เนี่ยบรรยากาศสวยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวตามต่อแล้วครับ คือบรรยากาศสวยมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศสวยมากครับ ก็ อากาศดีนะครับ ตอนนี้ อากาศดีมากก็ บรรยากาศสวย เนี่ย ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยแล้วก็ทหารพรานด้วยครับท่านผู้ชม ก็ อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับ บรรยากาศสวยมากครับ นี่ครับ บรรยากาศบนเขานะครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมเนี่ย ขนุนลูกใหญ่มากครับท่านผู้ชมอยู่บนเขานะครับ ยอดเขาเลยครับท่านผู้ชม ก็ บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชมก็ มาทำงานนะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม บรรยากาศเย็นมากเย็นสบาย เนี่ย ก็ฝากกำลังใจให้ พวกผมด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม สวยมากครับท่านผู้ชม บรรยากาศ เราก็ จะได้เดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารพรานแล้วก็ทหารไทยด้วยนะครับที่ ปฏิบัติ หน้าที่ตามแนวตะเข็บชายแดนครับ บรรยากาศสวยมาก
ลงไป ก็
บรรยากาศสวยมากครับท่านผู้ชม
ตอนนี้เคยที่ น้ำปวด นะ
ก็คือเส้นทางแบบ ยากลำบากมากครับท่านผู้ชม กว่าจะขึ้นมาได้ก็ เหนื่อยนะครับ รถธรรมดาขึ้นไม่ได้ครับ มากับ น้องๆทหารพรานแล้วก็พี่ๆทหารพรานนะ ก็ เสียสละเพื่อประเทศชาตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปต่อครับ ระหว่างการเดินทางของเรานะครับ ก็อุปสรรคก็คือถนน แบบ ยากนะครับท่านผู้ชม ก็คือรถธรรมดาขึ้นไม่ได้นะครับก็คือส่วนมากจะเป็นพวกโฟวิวนะครับโฟวินนะครับ ต้นไม้ใหญ่มากครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยนะครับแต่ว่าทางขึ้นก็ยากลำบากนะครับ คือเขาต้องปฏิบัติหน้าที่ตามตะเข็บชายแดนครับ ทางแบบ มันจะเป็นแบบเป็นหลุมนะครับท่านผู้ชมเป็นร่องน้ำนะครับ จะเป็นทางร่องน้ำเลย เส้นทางยากมากนะครับ ก็จะเป็นร่องน้ำครับ นี่ดริฟอย่างเดียวเลยพลขับเราสุดยอด พลขับเรามืออาชีพมากนะครับท่านผู้ชม ก็ เส้นทางก็ ยากนะครับ
ข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าหน่อย อีกครับอีกหน่อยครับอีกหน่อย นิดนึงครับ โอเค
ระหว่างการเดินทางของเรานะครับ เราต้องตัดนะครับหาทางไปเรื่อยครับ โอเคไปเลย
เรียบร้อยครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชม กว่าจะขึ้นมาได้ก็ลำบากเหมือนกันครับ โอเคครับผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยแล้วก็ทหารพรานด้วยครับ แล้วก็ตชดนะครับตำรวจตชดนะครับท่านผู้ชมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ พวกผมด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ หมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับท่านผู้ชม โอเคครับขอบคุณมากครับ